กดติดตามหรือทักทายไปดูกันเลย ไปที่ Facebook จากนั้นเราก็จะเจอหน้านี้นะคะ ไปสามขีดบนขวาเลยค่ะ กดเลย กดที่รูปโปรไฟล์เลยค่ะ กดเลย มาหน้านี้เราก็จะเห็นแล้วนะคะ ตัวเลขที่เห็นนี่คือผู้ติดตามค่ะ กดเลย กดตัวเลขเลย จุด3จุดนะคะ ที่ลูกศรชี้ๆนั้น ก็คือเราจะต้องกดตรงนี้นะคะ ว่าเราจะเช็คตรงนี้เลยว่าใครที่เรายังไม่ได้ติดตามเขานะคะ เขาจะเรียงลำดับนะคะ ด้านล่างก็คือคนที่ติดตามเราก่อนนะคะ AI จะเรียงลำดับก่อนหลังให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องกลัวว่า เราจะลืมใครหลงใครไปถ้าเราทำแบบนี้นะคะ ทุกคนเราจะสามารถติดตามได้ทั้งหมดเลยค่ะ รู้ได้ยังไงนะคะว่าเขาแค่เข้ามาทักทาย ถ้าเราเข้ามาในเพจเราแล้วเราทำแบบนี้ก่อนเลยนะคะ เราก็จะแล้วก่อนที่เราจะไปตอบคอมเมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือบางทีอ่ะเราตอบคอมเมนต์ไม่ครบนะคะ เราก็จะไม่รู้เลยใช่ไหมคะว่าเราได้ติดตามเขาหรือยัง แต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ย เราจะเห็นเลยว่าถ้าใครก็แล้วแต่ที่ขึ้นคำว่า ติดตามในโปรไฟล์นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะคะก็ต้องขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะคะ ทั้งสองท่านเลย แต่เรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันเนาะ อันนี้ก็คือเราจะทราบทันทีนะคะ ว่าเขาแค่มาทักทายจริงๆแล้วนะคะ ตามถูกคนดันถูกคนเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือมิตรภาพที่ดีนะคะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดหัวใจให้ด้วยรัวๆเลยนะคะ จะได้ทำมีคลิปดีๆต่อไปนะ ฝากขอบคุณที่เอ็นดูเจ้ากาฟิลของเรา